โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะฮะและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวกรอบพระสมเด็จนะฮะเลี่ยมทองครับผม เป็นงานกรอบขอบแคบนะครับ จะได้ดูไม่เทอะทะนะครับ แล้วก็เป็นลายแกะแข้งสิงรอบนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นลายมารีเรือยและด้านหลังก็จะเป็น ลายมารีเรือยเช่นกันนะครับนิด ส่วน ข้างๆกับด้านหลังเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเน้น ลวดลายส่วนมากลายจะซ้ำๆมีแค่แบบ2แบบเท่านั้นเพราะว่าพื้นที่ในการแกะค่อนข้างแคบ แล้วก็แกะไปก็จะเห็นลายค่อนข้างน้อยเพราะจะเน้นการแกะด้านหน้าซะมากกว่า ส่วนกรอบด้านหน้าก็จะแล้วแต่ท่านลูกค้าเลยครับเลือกในลายแบบที่ชอบเลยครับ ก็เดี๋ยวก็จะให้ช่างแกะให้นะครับส่วนไหนเป็นแบบไหนส่วนหัวเป็นแบบไหนส่วนปลายเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ ให้ลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับสามารถเลือกได้นะครับ โอเคส่วนตัวองค์พระเนี่ยเป็นสมเด็จบางขุนพรหมปิดทองนะครับผม ลูกค้าบอกเป็นแบบนั้นนะฮะ โอเค ซึ่งผมหาข้อมูลแล้วดูค่อนข้างยากผมก็ดูไม่เป็นนะครับอันนี้ ท่านผู้รู้ก็ สามารถชี้แนะได้ที่ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปชัดๆในมุมขอบข้างขอบด้านหน้าทั้ง4มุมแล้วขอบข้างและด้านหลังนะครับอีกทีนะครับ ส่วน QR code กับเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนคลิปเลย แล้วก็ใครจะดูภาพเพิ่มเติมดูผลงานเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็เป็นGoogle นะครับ เป็น Google ทางเว็บไซต์ของทางร้านนะครับภาพเพิ่มเติมได้เช่นกันนะส่วนจะ Line แอดก็สามารถทักเข้ามาถามข้อมูลต่างๆได้เลยเช่นกันนะครับผมโอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ